สวัสดีค่ะ แจนค่ะ ผู้บริหารรุ่นที่สองฉากกั้นอาบน้ำ Shower King ค่ะ วันนี้เจนขอมาแนะนำรายการดีๆ Tips and Tricks by Shower King รายการที่จะมาแบ่งปันเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับฉากกั้นอาบน้ำของคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมเคยทราบไหมคะว่าประโยชน์ของฉากกั้นอาบน้ำจริงๆแล้วคืออะไร ประโยชน์ก็คือการแยกบริเวณส่วนแห้งส่วนเปียกภายในห้องน้ำอย่างชัดเจนนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากการลื่นล้มค่ะ ปัญหานี้จะหมดไปนะคะ ถ้าคุณผู้ชมติดฉากกั้นอาบน้ำค่ะ วันนี้เจนขอฝากรายการ Tips and Tricks by Shower King รายการดีๆสำหรับคุณผู้ชมแฟนเพจ Shower King ค่ะ หากคุณผู้ชมมีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถใส่มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ Shower King ที่ แอท Shower King ค่ะ สวัสดีค่ะ